เออกูกำลังไป กูบอกกูกำลังไปไงโอ้โห โอ้ย อะไร มึงเป็นใคร อ๋อ ชัดเจนเป็นผีใช่ไหม ไปเลยไปแค่แค่ส้นตีนกูไปหลอกญาติพวกมึงไม่เกี่ยวกับกูกูเป็นคนแอฟริกาแล้วคนตามสวนด้วย กวนจิตกวนใจ แล้วมีมาช่วยกูด้วย เขาคนทำปรามที่หาย อะไรนักหนา สำลี อีกแล้วสำลีเฮ้ยเหมา มามากูกำลังไปอยู่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ฮะว่าแอฟริกาไม่มีผีมาป้วนเปี้ยนแถวนี้อีกฮะ อยากตายรอบสองไหมเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะเตะแม่งหลุดนี่ อย่าให้กูเห็นหน้าอีกนะ อารมณ์ดีๆอย่างนี้จะให้อารมณ์เสียอีกไป ยิ่งโมโหนี่ยิ่งดำนี่ทุกทีเลยอ่ะ เหี้ยเอามาเอา เอามาอยู่ข้างไหนวะ